เขาจะไปปุ้นเขาที่เขาบอกมาตั้งเยอะไปแล้ว เออมองมองเลย นี่คนไปมันตี ว่าไว้เขาไม่ได้ไปสองแล้วเขาบอกมาแล้วไปแล้วเขาบอกแล้ว
ขอน้ำไหม เอาแรงล่าง ล่างเลยไม่ใช่ของผมของท่านนั่นน่ะ แรงล่าง จิ๊บจิ๊บ ไปเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะเรามาติดตามดูขั้นตอนการทำ เตา กันต่อนะฮะ ตอนนี้ เตา ทั้งสามแบบนะ ไม่ว่าจะเป็น เตาแกลบเตาฟืน แล้วก็เตา อบไร้ควันนะฮะ ตอนนี้ องค์ประกอบเริ่มจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ตอนนี้มาดูกันนะผม หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ก็เรามาดูมาถึงการเตรียม ที่จะใช้ปูน ฉนวนลงนะฮะ ตอนนี้ เราลงทรายเสร็จแล้วก็มีการลงปูน เป็นปูนกันฉนวนนะผสมแกลบ ที่เท่าดำนะฮะ กันความร้อน นี่ฮะ ใช้ปูนฉาบโปะหน้าด้วยนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ หลังจากที่เตรียม ลงทราย แล้วนะฮะ แต่งให้ มีความ สวยงามในเรื่องของความกลมนะฮะของไส้ในของเตา ตอนนี้ก็มาเป็นการฉาบ
เนาะเนี่ยมันถึงเท่ากันเนี่ยมันเต่าต่ำถึงหันเลยเนี่ย
ปิด หน้า
เนี่ยเนี่ยเนาะก้อนนี้มันจะเนี่ย นี่
มีการวัดระดับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะปาดปูนตามที่
ใช่ใช่
เตรียมกันไว้ก็จะได้การฉาบที่สวยงามครับ อันนี้ จะเป็นเตาแกลบนะฮะ อันนี้ถือว่ายังเป็นเสื้อของมันอยู่นะเป็นกรอบนอกส่วนไส้แกนในฮะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำไส้แกนในของ เตาแกลบนะฮะ ส่วนนี้เตา ฟืนนะฮะ ก็มีการเตรียม กรอบนอกไว้แล้วเหมือนกันต้องรอให้ปูนแห้งนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นเตา ย่าง นี่ฮะ ปิ้งย่างไร้ควันนะฮะกำลังทำความสะอาดขัดถูพวกสนิมออกจากเตาก่อนนะฮะ ต้องระมัดระวังนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนบาดได้แต่รู้สึกว่าจะมีการเก็บคมของเตาไว้บ้างแล้วนะฮะ ลักษณะของการทำเตาย่าง ไร้ควันก็จะมีการนี่ฮะทำ ขาตั้ง แล้วก็ตัวของเตานะฮะ มี รูระบายควันด้วยนะฮะ แล้วก็มีโซ่สำหรับการล็อกฝาไม่ ไม่ให้มันร่วงนะฮะการปิดเปิด สะดวกสบายง่ายครับ อันนี้เป็นโครงของมันนะ ส่วนตะ ตะแกรงน่าจะเป็น ตัวนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวก็จะมีการนำตะแกรง ไปใส่ในเตานะฮะเดี๋ยวผมทดลองดูก่อน โอ้หนักพอสมควร ลักษณะน่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่ครับผมทำตะแกรงเสร็จเรียบร้อยก็จะจะเป็นลักษณะนี้ สำหรับการปิดเปิด นี่ครับครอบเรียบร้อย เวลาเปิดขึ้นมานี่ฮะก็จะมีตะแกรงที่ใช้สำหรับปิ้งย่าง เตาปิ้งไร้ควันครับ อ๋อ ยอด อันนี้ก็เป็น ลักษณะ รูปร่างหน้าตาของเตาปิ้งย่างไร้ควันนะฮะ และนี่แผนกฉาบปูนนะฮะ ก็กำลัง จัดการอยู่นะฮะ อันนี้เป็นเตาที่ ลงปูนกันฉนวนเรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะจะเป็นปูนผสมแกลบดำนะฮะ เดี๋ยวทรายนี้ก็จะมีการเอาออกนะฮะ และนี่เป็นขั้นตอนของการลบคมของ โครงสร้างของเตา นี่ก็เป็นการวัด ความสั้นยาวของเหล็กที่จะมาทำเป็น ตะแกรงของเตาปิ้งย่างนะฮะ ต้องวัดให้ขนาด พอดีกับความโค้งมนของ ขอบเหล็กด้วยนะฮะ ท่านสทก็ทักอยู่นะเมื่อกี้
รอรอเลยตรงนั้นครับ
รอรอรอนะอันนี้แผนกเชื่อม
รอรอ แผนกเครื่อง
นะ อย่าใส่น้ำตาลเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะหวาน
ต้องให้หวานไว้ก่อนไม่ยาก
<laughs> คนละเชื่อมละ
สามรสสามรส
สามรสนะ โอเคผมแม่ เล่นมุกนิดหน่อยนะ นี่
จะไม่กะวันนี้วันนี้วันนี้
และนี่เป็น ไส้ในของเตาเตาแก๊บนะครับเนาะ
เตาแก๊ส เตาแก๊ส
นี่ เป็นไส้ในของเตาแกลบนะฮะ
อันนี้เป็นห้องเผาไหม้
ห้องไหนครับ
ห้องเผาไหม้มั้งครับ
ห้องเผาไหม
ครับ
อ่า
ถ้าเป็นตัวตัวฟื้นกับคนห้องเผาไหม้ตัวต่ำๆ
ตัวปุ้นจะเป็นเตาฟืน
ครับ
อ่านั่นตัว เตาไหม้ของเตาฟืนนะครับเนาะ
อ่าครับ เป็นห้องเผาไหม้
จะเป็นอันสั้น
ครับ
อันยาวนี่จะเป็น
แก๊ส
อ่า ในการทำนี่ระหว่างสามเตานี่เตาไหนมีมูลค่าสูงสูงกว่ามัน
อ่าเตาแก๊สครับ
เตาแก๊สจะแป้งแหละ
ครับ
อ่าเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเลือกเตาอะไร
เตาแก๊สเนี่ยผมซื้อสามพันปลาย
เอาผมขายอยู่สองพันห้าครับ
ผมขายซื้อพูดอ่ะสามพันห้า
เออ
มันบัวแหละ
ยังยังน้อยสองพันปลายยังพอยัง
มัน มันบัวแหละ
อ่า
ผมขาย
คนคนที่มาอบรมวันนี้ได้หมดคนละอันเนาะ
ผมขายอยู่สองพันห้า
นี่นะฮะสองพันห้า
ครับ
อืมไอ้ที่เราสอบถามราคาก่อนเราจะได้เลือกได้ถูกว่าเราจะเอาเตาอะไรนะ <laughs> คนที่มาอบรมนะได้อย่างน้อยๆคนละหนึ่งนะฮะ มีทั้งหมดสามสิบสามเตาครับ
แต่ยังผมว่าจะได้เตาอย่าง
อ่า คงต้องมีการ เขาเรียกว่า
บางทีก็ตกลงกันได้ต้องจับฉลาก
อ่าจับฉลากกันหน่อยนะฮะ ดูลักษณะแล้วเตาแกลบก็เป็นเตาที่น่าสนใจอยู่นะเพราะว่า นอกเหนือจากฟืน
อ่าประหยัดประหยัดครับ
ประหยัดแล้วครับ
แกกระสอบกระสอบปุ๋ยยูเรียหนึ่งเข้าได้อยู่แปดวัน
แปดวันหนึ่งกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะฮะ
ครับแปดวัน
อันนี้แหละครับต้องการเลยนะฮะ
ประหยัดมาก
ถ้าได้สิทธิ์หนึ่งเตานี่เราจะลุ้นเอาเตาแกลบนี่นะฮะ ประหยัดหลัวเลย หนึ่งกระสอบแปดวัน
มามือมา
นี่ฮะ
ไปมาเร็ว
ใส่ดิ
โอ้ต้องเจาะ
ถ่ายวิธีการเจาะกันไหม
ฮะ
ถ่ายกันถ่ายกัน
อ่าได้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  อ่าไหนดูวิธีการเจาะแหละ
อืม นี่วิธีการเจาะ
เจาะมันตรงมันเข้าในไอ้มันนะ โอ้โหมืออาชีพละ <laughs> วัดเรียบร้อย ไม่ใช่ง่ายๆนะเจาะเล็กม้นนี่นะ แต่กับเหลือความสามารถครับ หูนี่มันเจาะไว้อย่าง
หิว
อ๋อใส่หูหิ้ว
เวลาถอดออกมาฮะ
อ๋อ
แกบเอาหมดผัดติ้ว
ใส่เป็นหูหิ้ว อ่านี่ครับ นี่ครับใส่หูหิ้วเวลาจะยกออกมาเปลี่ยนแกลบนะฮะ ข้างในนี้เป็น ตะแกรงด้วยมีตะแกรง นี่ฮะข้างในเป็นตะแกรงเหล็ก ทุกอันนะนี่
แดงมันหายไปไหนล่ะ
อันนี้เป็นตะแกรงเหล็ก และด้านนี้เป็น
เรียบร้อยละ
อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เป็นตะแกรงรองรับพวกหม้ออะไรต่างๆเหมือน เหมือนหัวเตาแก๊สเลยเนาะ เหมือนที่ตั้งเตาแก๊สเลยนะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ อันนี้เป็นเตาแกลบอันนี้เป็นเตา ฟืน ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ละคนใกล้แล้วใกล้หมดแรงแล้วนะ นี่ครับ อ่า อ่าขั้นตอนใกล้จะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะ อันนี้เป็นตะแกรงของเตาปิ้ง ย่างไร้ควัน
หมายความว่าอะไร มามาละช่วย
เอาละฮะ
มาละมาละ ประกอบนี่กัน
โอเคครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของ ขั้นตอนการทำเตาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักเล็กน้อยนะ เมื่อสำเร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงก็คลิปต่อไปนะ
ยังยังอิ่มด้วยไง
โครงการดีๆนะฮะจากสำนักงานพลังงาน จังหวัดพะเยานะฮะเดี๋ยวไปดูผลงานในคลิปหน้าครับผมว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนครับในแต่ละชนิดของเตาครับเจอกันคลิปหน้าครับผม